สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ชมพระ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ ก็ต้องขออภัยนะ มีเสียงรบกวน แบบซ่าบ้างอะไรบ้างคือบ้านผมเนี่ยมันอยู่สี่แยก อยู่ติดสี่เลน <laughs> นะครับ แล้วก็ข้างบ้านก็มีเสียงทำโน่นทำนี่รบกวน เพราะว่าบ้านจะติดกันหมดเลยนะฮะอยู่สี่เลน ออกจากตัวเมืองสุโขทัยมาก็แค่ ประมาณ4 กิโลนะครับสาย สุโขทัยสวรรคโลกนะฮะก็ มีพระมาให้ท่านชมกันวันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญทั้งหมด มีทั้งหมด4เกจิ ก็ มีพระ ที่ผมบอกฮะถึงใช้ชื่อว่ากล้องส่องพระสยามก็มีพระหลากหลายที่ หลายๆจังหวัด ทุกภาคนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นพระกรุนะครับ ผมชอบพระกรุมาก เพราะว่าเราเนี่ย มีของ ปู่ย่าตายายนะครับ สมัย ปู่ ตา พ่อเขาเก็บไว้เราก็เลย แม้กระทั่งพ่อตานะครับก็มีคนโขทัย นี้ เราก็มี แบบอย่างให้ดูนะครับก็เลย พอดูเป็นนะครับว่า พระเก่าเป็นยังไงพระใหม่เป็นยังไงพระเก๊พระแท้ผมจะไม่พูดถึงนะครับพระ ที่ เลียนแบบอะไรเงี้ยนะ แล้วทีนี้ใครจะมา เอาตำหนิ นะครับของพระเนี่ย ยิ่งพระกรุเนี่ยเอามาเป็นตำหนิไม่ได้เลยเพราะว่าพระแต่ละองค์เนี่ย เขาหล่อทีละองค์ทีละองค์เนี่ย เขาไม่ได้ปั๊ม ปั๊มนี่หมายถึงแบบเหรียญปั๊มเหรียญบาท หรือปั๊มแก้วออกมาปั๊มขวดออกมาเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลย พระ ยุคสมัยใหม่เนี่ยเขาจะทำมาเขาจะใช้ <coughs> คอมพิวเตอร์ด้วย นะครับมาทำแล้วก็ ปั๊มออกมา ออกเหมือนกันหมดเลยนะ ทีนี้พระที่โบราณโบราณเนี่ยยิ่งหล่อโบราณเนี่ยยิ่งไม่เหมือนกันใหญ่เลยเดี๋ยวมาชมเหรียญ ครับมาชมพระ ของสุโขทัยกันนะครับเป็นเนื้อดินนะ พระพิมพ์นี้เรียกว่าพระนางพญาเส้นด้ายหรือพิมพ์เข่าบ่วง เนื้อดิน กุวัดพญาดำสุโขทัยนะครับ ก็เป็นพระ พิมพ์ที่สวยงามอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นเนื้อดินนะหลังจะอูมนะ นี่ครับ เนื้อดินของสุโขทัยนะ เนี่ยครับตรงนี้เรียกเขาบ่วงนะครับ เนี่ยนางพญา เขาบ่วงหรือ เส้นด้ายนะครับ กุ พญาดำสุโขทัย แล้ว กำลังคล้องฮะนะไม่โตเท่าไหร่ ดูพิมพ์นะครับ เนื้อสวยมาก อันนี้ยังเดิมๆนะฮะนะยังเดิมๆอยู่ อันนี้คุกลัก นะครับ คุกลักดำ เนี่ยพระเนี่ยเวลาเราจะซื้อเนี่ยเราถูแบบนี้ ถ้าพระ กรุจริงเนี่ยเขาจะขึ้นเนี่ยนะเขาจะขึ้นออกมันเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นพระใหม่เนี่ย นะพวกเงาพวก เนี่ยฮะ จะไม่ขึ้นเงานะฮะ เนี่ย พอนั้นเสร็จแล้ว เช็ดเช็ดถูถูเนี่ยมันจะขึ้น นะ ขึ้นเงา เป็นมัน นะครับยิ่งถูยิ่งมัน นะฮะ เนี่ยเป็นพระ กรุแท้นะครับ สวยนะพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่สวย พิมพ์หนึ่ง ครับ นางพญา เส้นด้ายหรือเขาบ่วงของ กุพญาดำสุโขทัยนะครับ มือ เราจะถูนะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นเนี่ยเห็นไหมยิ่งถูยิ่งจะขึ้นเงามันเลย แต่ถ้าพระใหม่เนี่ยจะไม่ขึ้นนะครับ นะ จะมีเนื้อแดงกับเนื้อคุกลักดำนะครับ อันนี้ก็เป็น คราบปลาลาดำนะครับ ติดอยู่ เป็นพระพิมพ์ที่สวยอีกพิมพ์หนึ่ง ก็โทรมาพูดมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ เบอร์โทรศัพท์ของผมก็จะอยู่ด้านล่างนะครับและมี ID Line ด้วย นะ แล้วก็มี Facebook ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ดูใกล้ๆครั้งครับ นะฮะเนื้อ พระกุจะเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อเขาจะละเอียดเนียนแต่เป็น คล้ายๆเป็นผด นะครับจะยับจะย่น นะครับเนี่ย แกล่งนะครับ นะ นะจะดัง จะแกล่งมาก พระกุแท้นะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับมีหลาย แบบ รายการผมจึงใช้ชื่อว่า กล้องส่องพระสยาม กับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ซึ่งผมเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับ ก็เกษียณมาได้10 ปีนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ได้ออกไปหลายคลิปฮะก็ ในช่วงปีแรกนะครับ ในปีนี้ ก็ให้แล้วก็มีท่าน ได้เข้ามาชม นะครับ แล้วก็มีคนติดตาม พอสมควร แล้วก็มาแบ่งปัน เช่าหาไปใช้กันนะครับ แต่ละคนได้ไปก็บอกว่าโอ้โหสวยงาม ทุกพิมพ์นะครับที่ ผมได้เก็บไว้เป็นสมบัติ เก่าจากปู่จากพ่อมาแล้วก็ได้ พอมีเนื้อเป็นครูผมก็ได้ไปบูชาเพิ่มมาไว้อีกนะครับ